สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูโยจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการรองน้ำตาลสดกันนะครับ ว่าว่าตอนครูโยทำน้ำตาลสดเนี่ยตอนที่ไปรองน้ำตาลสดเนี่ยทำยังไง ก่อนอื่นเราต้องรู้จักก่อนนะครับว่า อันนี้คือไม้พยอมนะครับ ไม้พยอมในคุณสมบัติของเขาก็คือ กันน้ำตาลบูดนะครับ อันนี้ก็มาจากที่สวนของครูโยเอง ปลูกเอาไว้แล้วก็ตัดเข้ามาเมื่อตอนต้นปีแล้วก็ตากแดดเอาไว้ให้เขาแห้ง เพื่อที่จะเอาแก่นของเขาเนี่ยเอามาใส่ในแก้วก่อนรองน้ำตาลสดนะครับ วิธีทำก็คือถากเขาเนี่ยให้บางๆนะครับ ถากอย่างเงี้ยให้บางๆอย่างเงี้ยนะครับถากบางๆเพื่อที่จะเอาไปใส่ในแก้ว นี่ อันนี้อันนี้ให้ดูนะครับถ้าถากอย่างนี้ ถ้าถากอย่างเงี้ยจะบางอย่างเงี้ย แต่อันนี้ครูโยถากไปแล้ว อันนี้ อันนี้ถากไปแล้ว นี่นะครับผม เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะหยิบอันเนี้ยเอามาใส่ในแก้ว ก็ต่อแก้วหนึ่งก็ไม่เยอะประมาณ สามสี่ ชิ้นนะครับ ประมาณเนี้ย เราจะใส่เขาเนี่ยครูโยก็จะทำอย่างนี้ทุกวันทุกเย็นตอนเย็นรองน้ำตาลสดทีนึงก็จะทำอย่างเงี้ยวันนี้ทำทั้งหมดสิบห้ากระบอก <laughs> สิบห้าแก้ว ก็เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าครูโยทำยังไงเอ่ย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปลองน้ำตาลสดกันนะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนเราไปลองน้ำตาลสดเนี่ยเดี๋ยวครูโยจะพาไปดูต้นพยอมก่อนว่าต้นพยอมมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับนะครับนี่เราก็มาถึงต้นพยอมเนี่ยครับต้นพยอมเนี่ยเมื่อปีที่แล้วครูโยตัดกิ่งนี้ไป ตัดกิ่งนี้ไปนี่มีรอยตัด พอเราตัดเขาเสร็จเนี่ยเราก็เอาไปตาก เอาไปตากแดดไว้ ประมาณห้าหกเดือนให้เขาแห้งพอเขาแห้งเสร็จแล้วก็จะเอาไม้เนี่ยมาใช้ ก็คือไม้ที่เราใช้อยู่นะครับ นี่คือต้นพยอมต้นนี้ปลูกได้หลายปีแล้วเหมือนกันไปครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำตาลสดกันเลยไปลองน้ำตาลสดกันครับผม นะครับ ลองดูสังเกตดูนะครับที่ จั่นที่เราจะทำน้ำตาลสด เนี่ย จะมีแมลงมามาเยอะมากเลยผึ้งตรงนี้ไม่ต้องไปกลัวเขานะครับเขาจะไม่ต่อยเราเขาจะเหมือนกับว่าเรามาทำอาหารให้เขาเราก็ตีตีเขาก่อน ตีเขาก็จะบิน แล้วตัวนี้จะเป็นน้ำแล้วก็ปาด อันนี้เราลองตอนเย็นนะครับ เพื่อจะมาเก็บน้ำตาลตอนเช้า เดี๋ยวตอนเช้าหกโมงเกือบเกือบหกโมงครูโยก็จะมาเก็บ <laughs> ลองมาถ่ายใกล้ๆก็ได้ครับเห็นว่าเขาเริ่มหยดแล้วเนี่ยน้ำตาลหยดแล้ว เขาก็จะหยดจะหยดเรื่อยๆนะครับ ตอนเช้ามาบางทีได้ได้ได้เยอะ ได้ค่อนแก้วเลยครับผม ต้นนี้ก็มีมีแมลงอะแมลง มีผึ้งมีผีเสื้อเยอะเหมือนกันนะครับ เราต้องเอามือ ตีตีตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเราไปจับเขาเลยเดี๋ยวเขาจะมา โดนตัวเขาตีตีให้เขาบินบินหนีไปก่อนแล้วเราค่อย ก็ทำลักษณะเหมือนต้นเมื่อกี้นั่นนะครับปาด ต้นนี้อาจจะถ่ายได้ไม่ชัดเดี๋ยวไปถ่ายต้นอีกต้นหนึ่งจะชัดกว่านี้เพราะว่าถ่ายง่ายกว่า ใกล้ใกล้ <laughs> วิธีการผูกก็จะผูกแบบให้เขายืด นี่อันนี้อันนี้ให้ดูอันนี้อันนี้ก็ได้ อันเนี้ยพอดีจันนี้ เริ่มจะใช้ได้แล้ว ครูโยก็จะทำเป็นสองจัน อันนี้ก็ปาด แล้วก็โย แล้วก็ดึงเข้ามา อืม แล้วก็ปลูก ก็ทำอย่างเงี้ยอีกสองสามวันเดี๋ยวเราก็ได้น้ำตาลจากเขาแล้วครับ อืม เหลืออีกต้นนึงครับต้นสุดท้ายเดี๋ยวทำให้ดูต้นสุดท้ายตามมาเลยครับผม ให้ลองสังเกตที่พื้นเนี่ยครับเนี่ย วันนี้ที่เราไม่ได้ลองเขาจะหยดอย่างเงี้ยตัวนี้เป็นน้ำชุ่มเลย จะหยดเนี่ยเขาจะหยดแบบตรงเนี้ย อันนี้เราก็มาปาดเข้ามา นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จหมดแล้วเนี่ยวันนี้ครูโยก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครูโยก็จะมามาเก็บน้ำตาลสด นะครับที่ที่ทำวันนี้ นะครับแล้วครูโยก็จะทำอย่างเงี้ยไปถึงเดือนประมาณเดือน ปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์นะ ถึงจะเลิกทำเพราะว่าเดือนมีนาก็จะเริ่มเริ่มร้อนพอเริ่มร้อนน้ำตาลสดก็จะเสียบูดเสียง่ายครูโยก็จะไม่ทำ ก็เนี่ยจะทำช่วงประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยได้แค่นี้นะครับต่อหนึ่งปี นะครับสำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้อง ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามให้กำลังใจครูโยมาโดยตลอดนะครับผมขอบพระคุณมากครับ